สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวแม่ลูกอ่อนรีวิวยาสีฟันโอดรีวิวตามจริง ตัวเองใช้แล้วแพ้โดนฟ้อง1,700,000 ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพตนเองอุ้มลูกน้อยพร้อมโชว์หมายศาลขอความช่วยเหลือจากโซเชียลโดยมีข้อความว่าจะทำไงดีเราเป็นลูกค้าที่โดนเจ้าของยาสีฟันแฮวอนฟ้อง ครอบครัวเราใช้ยาสีฟันยี่ห้อนี้ทั้งบ้าน ครอบครัวเราเป็นลูกค้าเข้ามาตั้งนาน เราได้รีวิวตามจริงที่เคยใช้ ใช้แล้วดีก็บอกว่าดีก็ยังบอกอยู่ว่าคนที่บ้านใช้แล้วชอบฟันขาวดี แต่ตัวเราเองที่ใช้แล้วแพ้ก็รีวิวตามจริงที่บ้านเราใช้กัน แต่อยู่ๆเจ้าของแบรนด์ก็มาฟ้องเรียกค่าเสียหายเรา1,700,000 บาท เราเป็นลูกค้ามาฟ้องเราทำไม เราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีกับเขาเลย เราไม่ได้ด่าไม่ได้ดิสเครดิตเขาเลย ยังรีวิวบอกอยู่เลยว่าใช้ดีนะฟันขาวดีที่บ้านเราชอบเป็นลูกค้าเขาแท้ๆรีวิวตามจริงในฐานะผู้บริโภคทำไมถึงมาฟ้องเราแบบนี้ ตอนนี้เราเดือดร้อนมากจะเอาเงินที่ไหนไปให้เขาตั้ง1,700,000 เราไม่มีรายได้อะไรเลยเพิ่งคลอดลูกด้วยแฟนทำงานอยู่คนเดียวจะกินจะใช้ยังลำบากตอนนี้แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปให้เขาเราจะทำยังไงดีทุกคนเป็นลูกค้าเขาแท้ๆทำไมมาฟ้องเราแบบนี้ใครก็ได้ช่วยเราทีและเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 65 นางสาวปรียดาอายุ 24 ปีเดินทางเข้าปรึกษาข้อกฎหมายกับทนายรัชพลศิริสาครทนายความชื่อดังพร้อมเอกสารเป็นหมายศาลอาญารัชดาหมายเลขที่ออ่าง 165/2565 ลงวันที่ 28 มกราคม 65 จำนวนทุนทรัพย์ 700,000 บาท และหมายศาลเลขที่ออ่าง 244/2565 ลงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 65 จำนวนทุน 1,50,000 บาทโดยทั้งสองหมายมีนางสาวปรียดาอายุ 24 ปีและพวกอีก 3 คนในข้อหาดูหมิ่นหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานางสาวปรียดาเปิดเผยว่าครอบครัวตนเริ่มซื้อยาสีฟันยี่ห้อดังกล่าวมาใช้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 64 โดยตนสามีและยายใช้เหมือนกัน มีตนคนเดียวที่ใช้ไปได้ 2-3 วัน โดยหลังตื่นนอนตอนเช้าในปากจะมีคราบสีขาว จากนั้นเกิดอาการแพ้ที่บริเวณคางใต้ริมฝีปากล่างมีรอยแดงแสบ จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ ตนจึงไปปรึกษาหมอฟันเนื่องจากตนท้องได้ประมาณ 3 เดือน ทางหมอฟันจึงให้เปลี่ยนวิธีแปรงเป็นแบบแห้งเพื่อให้ฟองน้อยลงแต่ก็ยังแพ้เหมือนเดิม ตนจึงได้หายาสีฟันยี่ห้ออื่นมาใช้ ซึ่งไม่แพ้จึงได้นำยาสีฟันทั้งสองยี่ห้อมารีวิวในกลุ่มผู้ที่ใช้สกินแคร์บอกข้อดีข้อเสียของทั้งสองยี่ห้อ และรีวิวในฐานะคนใช้จริง อาการแพ้ดังกล่าวหลังจากหยุดใช้ยาสีฟันก็หายโดยไม่ต้องไปหาหมอ ซึ่งอาจเกิดจากการที่ตนเป็นคนแพ้ง่าย นางสาวปรียดากล่าวต่อว่าจากนั้นวันที่ 11 กรกฎาคม 64 ได้มีหมายส่งไปที่บ้านคุณย่าที่ต่างจังหวัดทำให้คนในครอบครัวตกใจ และเกิดปัญหาขึ้นในครอบครัว คุณย่าซึ่งเป็นคนแก่ไม่เข้าใจ คิดว่าตนอายุเพียงเท่านี้มีหมายศาลส่งไปถึงบ้าน คิดว่าตนต้องทำเรื่องไม่ดี คุณย่าได้ย้ายตนออกจากทะเบียนบ้านโดยไม่ได้แจ้งตน ตอนนี้ครอบครัวตนเดือดร้อนจากคดีที่เกิดขึ้น ทั้งที่ครอบครัวตนเป็นลูกค้าบริษัทนี้มานานเกือบ 2 ปี ไว้ใจใช้ยาสีฟันมาตลอด แต่ลูกค้ากลับต้องมาถูกบริษัทฟ้อง หลังจากรู้ว่าทางบริษัทจะฟ้อง ตนได้แชทไปถามจะฟ้องตนเรื่องอะไร เพราะตนเป็นลูกค้าใช้จริง ไม่ได้ไปท้าทายทางบริษัท นางสาวปรียดาฝากเตือนคนที่จะรีวิวสินค้าต่างๆที่ใช้ ให้ดูเคสของตนเป็นตัวอย่าง อย่าเอาสินค้าสองอย่างมาเปรียบเทียบกัน ถึงคนที่รีวิวจะเป็นลูกค้าใช้จริงเป็นผู้บริโภคก็อาจถูกฟ้องได้ หลังจากนี้ตนก็จะสู้เต็มที่เพราะตนบริสุทธิ์ใจ ด้านทนายรัชพลศิริสาครกล่าวว่า ตามข้อกฎหมายการที่รีวิวโดยสุจริต ใช้แล้วเกิดความเสียหาย ตามกฎหมายไม่ได้ผิดในข้อหาหมิ่นประมาท แต่ทางบริษัทเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องดำเนินคดี เรื่องนี้อยากให้ทางบริษัทได้พูดคุยกับทางลูกค้าก่อน ให้เห็นใจลูกค้าที่ซื้อมาใช้จริง มันก็ต้องมีทั้งติและชม อย่างเช่นครอบครัวเขาใช้ดีเขาก็บอกว่าดี ส่วนตัวเขาใช้แล้วแพ้ก็พูดไปตามจริง ทางบริษัทน่าจะทบทวนเรื่องการฟ้องลูกค้าของเขา อยากให้เขาได้พูดคุยกับลูกค้า เพราะนอกจากน้องยังมีลูกอีก 3 คนที่โดนฟ้องรวมด้วย เรื่องการติชมของลูกค้าทางบริษัทน่าจะนำไปเป็นข้อแก้ไข ไม่ใช่มาไล่ฟ้องผู้บริโภคแบบนี้ เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียจากการรีวิว จากกรณีนี้ต้องขอตรวจสอบเอกสารทั้งหมด และจะเข้าพูดคุยกับทางบริษัทอีกครั้ง แต่ถ้าคุยไม่ได้ก็ต้องให้ผ่านกระบวนการตามขั้นตอนของศาลพิจารณาต่อไปท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ